อันเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ตำแทนที่จะเอามะละกอหรือแทนที่จะเอาบีทรูทแทนที่จะเอาโคราบีเอาตัวนี้มาตำก็ดีเหมือนกันนะคะ สำหรับคนเลือดจางเหมือนยายเนาะ ไปเพื่อนๆสวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆจะมาถอนบีทรูทไปตำกินนะคะนี่ต้นอาร์ติโชคยายเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าปีนี้ไม่ค่อยใหญ่มีอยู่ปีหนึ่งยายปลูกโอ้โหสวยนี่แบบนี้เลยเพื่อนๆสวยแบบนี้เลย ไม่รอดหนาวมาไม่รอด อากาศบ้านยายมันไม่ให้เนาะ เดี๋ยวยายจะ หาอะไรมาคลุมไว้ดูปีก่อนนู้นยายก็คลุมมันไม่รอดมันหนาวเกิน เนาะ เนี่ยดูปีนี้จะรอดไหม น่าเสียดายเนาะคิดดูเพื่อนๆเลี้ยงไว้มันสวยขนาดเนี้ยเนี่ยต้นแบบ อ้อๆเลย หนาวมาตายหมดเลยนี่ นู่นอีกอันหนึ่ง นู่นอยู่ทางนู้นอีกอันหนึ่งโอ้ย ตายละ แฟนยาย มาตัดแล้วอ่ะอุ้ยดูดิ นู่นนี่ ยายเคยสั่งวันนี้เองเพิ่งไปวันนี้เองโอ้ย ยายเคยสั่งแล้วนะแต่อย่างนี้มันไม่ตายหรอกมันยังเหลือยอดอยู่นะ เห็น ยายเคยสั่งแล้วนะว่าอย่าตัดแถวนี้ แต่มันเป็นอะไรแบบเนี้ย ยังอยู่ยอดอยู่เลย โอ้ <laughs> วันนี้เองนะเนี่ย เอ้ย ไปเดี๋ยวจะเอาบีทรูท นึกว่าเขาไม่รอดนี่เขารอดหมดเลยนะเนี่ย เพราะว่าหน้านี้มันร้อนมันไออากาศมันร้อนแล้วมัน ไม่ได้รดน้ำอะเนาะ นึกว่าไม่รอดรอดอยู่นี่ นี่ รอดหมดเลยนะเนี่ย <laughs> อันนี้ ไม่หวัง ดูสิหนูกินของยาย แต่ยายก็เอากินไม่หมดหรอกเนี่ย แบ่งคนอื่นทุกปีเลย เนี่ยปีนี้เดี๋ยวจะ ให้ คนที่ว่ามาเก็บแอปเปิลปีที่แล้วก็ให้เขา คนที่มาเก็บแอปเปิลบ้านยายเนาะเขาให้เงินยายเดี๋ยว จะถามว่าเอาบีทรูทไหมปกติเขาเอาทุกปีเลย ยายก็ กินไม่หมดหรอกนี่ จะเอาไปตำกินนะคะ จะเอาอะไรจะเอาแครอทไปใส่ด้วยก็ไม่ได้หรอกอันนี้มันแดงเกินไปเดี๋ยวไปเก็บผัก เดี๋ยวจะพาไปตำกินนะคะ ผักเรา ถอนให้เขาอยู่ห่างๆกัน ถอนออกให้เขาอยู่ห่างๆไอ้ผักที่ยายปลูกทีหลังไม่รู้อะไรมากัดกินหมดเลยนี่ นี่ดูดิ <laughs> อันที่ปลูกไม่สวย ไม่ได้กิน มาได้กินอันที่ขึ้นเอง เนาะ นะคะ ไม่รู้เขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะเนี่ย ไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหน ติดผักลืมผัวไปด้วย ไปนี่ ตำหัว บิทรูท เมื่อกี้คิดไปคิดมาว่าจะตัด ไปเอาว่าจะไปเอากรรไกรมาตัดแล้วนะเนี่ยตัดดอกไม้ ไปปักแจกันในบ้านนะเพื่อนๆให้มันสวยงามคิดไปคิดมา มันแป๊บเดียวเองเพื่อนๆในห้องนะ มันไอ้นั่นไว มันไอ้เขาเรียกว่าอะไรมันเหี่ยวไวในห้องอ่ะ ก็เลยโอ้ไม่ตัดดีกว่าเอาไว้ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ มันสวยอยู่แต่ว่ามันเหี่ยวไวเพราะว่าในห้องยายมันร้อนเนาะ เราเปิดเครื่องทำความอุ่นมันร้อน มันเลยเหี่ยวไวปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้แหละเนาะ ไป ไปทำกับข้าวให้พี่มูลก่อน ผีเสื้อ เนี่ยนะคะเพื่อนๆทำกับข้าวให้แฟนยายง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากอันนี้หมูบดนะคะ หมูบดพอดี ปกติคนเยอรมันหมูบดเขาจะกินดิบนะเอามาทาขนมปังกิน อันนี้มันแช่แข็งไงเพื่อนๆแฟนยายเอาออกมามันเยอะ แล้วก็กินของมันแช่แข็งนะเอามามันต้องกินสดๆไงมันกินไม่ทัน ยายก็เอามาผัดเนี่ย ผัดแล้วก็เนี่ยจะใส่อันนี้เห็ดแช่แข็งอันนี้ก็ผักที่เราแช่แข็งเนาะเนี่ยเริ่มเอาผักแช่แข็งมากินแล้วเพื่อนๆ แฟนยายจะกินผักเยอะเพราะว่าแกกินแทนข้าวเนาะ ยายก็ทำไปมั่วๆนี่แหละแต่แฟนยายกินไม่เลือกหรอกกินได้ง่ายๆ แต่ว่าต้องฝีมือเมียนะ <laughs> ถ้าไปข้างนอกก็ ไม่เท่าไหร่ว่าไม่อร่อย <laughs> แต่ยายทำไปมั่วๆ ไม่ใช่อาหารฝรั่งไม่ใช่อาหารไทยเนาะ นี่นะก็ใส่หอมใหญ่ เห็ดลงไป มะเขือเทศลงไป ผัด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 เนาะเพื่อนๆไอ้ผักสุกนั้นค่อยใส่ทีหลังเพราะว่า มันสุกแล้วพวกนี้มันยังแช่แข็งอยู่เลยนะเนี่ยเราค่อยใส่ ผักพวกนี้ให้มันสุกก่อน นี่นะคะเพื่อนๆ ผักพวกนี้นะ ตอนที่ยายมีอะไรในสวน ถ้ามันเหลือกินกินไม่ทัน ยายก็เอามาไว้มา ลวกแช่แข็งไว้ อันนี้มีบรอกโคลี มีหน่อไม้ฝรั่งมีบวบสุกินี เนาะเนี่ย ยายก็มาลวกแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วทำกับข้าวเนี่ยก็เอามาใส่เนี่ยเอามาใส่ตอนเย็นๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ ทำกับข้าวให้มันสุกแล้วมาใส่ตอนให้มันเย็นๆต้มให้มันเดือด ก็ได้แล้วเนาะ เนี่ยเขากินอย่างเงี้ยแฟนยายบางคนเขาก็ไม่ใส่ผักเยอะเขาก็จะไปกินกับเส้นกับอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนยายไม่ชอบกินเส้นไม่ชอบกินข้าวนะเพื่อนๆ ก็เลยต้องใส่ผักเยอะๆให้เขากินอย่างเงี้ย เนาะ หรือบางคนเขาก็กินกับขนมปังอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนยายขนมปังก็ไม่เท่าไหร่จะกินอย่างนี้เลยเอาผักใส่เยอะๆเดี๋ยวเอาใส่อีกเนี่ย เนาะ กินกับ เหมือนกับว่า คล้ายๆกับน้ำซอสสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนรสชาติมันนะ กินกับข้าวกินกับขนมปังกินกับ เส้นๆก็ได้แต่แฟนยายข้าวก็ไม่ชอบเส้นก็ไม่ชอบขนมปังกินแต่ตอนเช้าไม่ถึงกับว่ากินเยอะเนาะ นี่นะคะเสร็จแล้ว เห็นไหม ก็จะมีสลัดด้วยนะคะแต่ว่าทำไม่ทันสลัดมันยังร้อนอยู่ค่อยทำตอนเย็น อันนี้คือบีทรูทนะคะต้ม มาเพื่อนๆยายจะมาถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งอันนี้คือที่ยายต้มแล้วนะคะอันนี้ต้มไว้ทำสลัดให้แฟนยายเนาะยายผ่าครึ่งต้ม ต้มมามันก็จะเป็นอย่างนี้ หัวมันจะเหมือน คล้ายๆมันนะแต่ว่ามันไม่เป็นแป้งนะมันจะเป็นน้ำเนาะเพื่อนๆมันจะเป็นน้ำยายก็อธิบายบอกไม่ถูกเนาะ ก็ ทำเป็นสลัด ส่วนมากบ้านเราเขาจะไปทำเป็นน้ำรสชาติมันจะหวานนะเพื่อนๆหวานหวานมากเลย จะบอกว่าหัวมันแต่มันเป็นน้ำอ่ะ มา สลัดยายก็เคยทำให้ดูบ่อยอันนี้ก็คือ ที่ยายจะกินดิบที่จะเอามาตำส้มตำเนาะ เนี่ยมันก็กรอบได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวยายขอปอกก่อนนะ ต้องกินให้เยอะๆสำหรับคนเลือดจาง ยายไม่มีไอ้ที่ขูด น่าเสียดายเดี๋ยวปีหน้า ถ้าได้กลับบ้าน ที่ขูด มะละกอนะ แปลกมากเลยอยู่บ้านเขาบอกว่าขูดมันไม่อร่อย <laughs> ต้องสับเอาพอมาอยู่นี่มาสับเอาอยากกินแบบขูดขูด มันคนละอย่างกันเนาะแบบมันไม่เหมือนมะละกอเนาะอันพวกนี้เนาะ กรอบนะเนี่ย ก็จะเหมือนคล้ายๆหัวโคราบีนะเพื่อนๆแต่อันนี้มันจะออกรสหวาน ได้ยินเสียงความกรอบไหม ตำไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยหวานหวาน ขอสับก่อนเนาะ วันนั้นแฟนใหญ่ซื้อนี่มา หัวโคราบีนะเพื่อนๆเลยมาตำรวมกันหน่อยหนึ่งเสียดายเผื่อกลัวมันเสียทิ้งนะอันนี้ก็ถ้ายายตำล้วนๆกันนี่ ต้อง3 รอบขึ้นไปนี่ มันเยอะนะ หลายวันแล้วเนาะซื้อมาว่าจะตำตอนมีเพื่อนคนไทยมา เลยไม่ได้ตำ มาใส่รวมกันนิดหน่อย อันนี้เอาไว้นาน ในร้านก็ไม่รู้นานแค่ไหนแล้วเนี่ยเอาไว้นานมันจะเขาเรียกมัน ก็จะขาดน้ำมันเนาะเพื่อนๆมันจะไม่สด เอามาตำรวมกันนิดหน่อยพอ มาเพื่อนๆก็ตำแบบส้มตำธรรมดาทั่วไปนี่แหละเนาะ ใส่มะเขือเทศใส่มะนาว ใส่น้ำปลาร้าเนี่ยส้มตำทั่วไปนี่แหละมาชิมกันเดี๋ยวมารอชิมกันเนาะ ไม่ได้ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกอะไรหรอกเพื่อนๆ <laughs> รีบ พอดีข้างบ้านเขามากดกริ่งเรียก ชวนกันไปเดินเล่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ เล่นกีฬาไม่ให้อะไรก็เลย จะไปเดินเล่นกัน นี่นะคะโอ้โห หอม หอมมะนาวหอมพริกสดๆโอ้โห อร่อยอยู่นะเพื่อนๆ มันได้พริกสดๆได้มะนาวก็โอ้ได้กลิ่นส้มตำก็โอ้โหแล้วเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆมีประโยชน์ด้วยนะคะอันเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ตำแทนที่จะเอามะละกอหรือแทนที่จะเอาบีทรูทแทนที่จะเอาโคราบีเอาตัวนี้มาตำก็ดีเหมือนกันนะคะ สำหรับคนเลือดจางเหมือนยายเนาะ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะพากินขอเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะพากินเพราะว่ามันยาวแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้าไปตามไปกินกันเพื่อนๆมา เนาะ หุงข้าวยังไม่สุก